สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้วตาพากิน Channel อีกแล้วนะจ๊ะ สีบดค่อยดีพี่น้อง คัดจมูก คัดกระเมี่ยว มื้อนี้ก็แก้วว่ามีหยังหลาย กินข้าวกับกล้วย กินข้าวกับกล้วยจ้า แล้วก็กินข้าวกับผัดถั่วงอก อันนี้ผัดถั่วงอก ใส่เลือดหมู อันนี้ซุปมะเขือ อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียว อันนี้ก็เป็นกาแฟดำ อันนี้ก็เป็นมะกล้วย กาแฟดำมะนาวน้ำผึ้ง กาแฟดำมะนาวน้ำผึ้ง อันนี้ชงเอง อยู่ในแก้วก็มี กินในแก้วให้หมดก่อน ส้มพี่น้อง ส้ม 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 สีส้มส้ม ส้มส้ม อันนี้ก็เป็นข้าวเหนียวจ้ะ แกจะกินข้าวเหนียวดีไหมนะ จะกินข้าวเหนียวดีไหมนะ เห็นซุปมะเขือจ้ะเนี่ย ซุปมะเขือจ้ะ แล้วแก้วเลยคิดอยากกิน ไว้ตรงนี้เนาะ เนี่ยมันจะได้ไม่บัง กระเทียม แก้วว่ามันเนาะ แก้วว่าเอาปลาแดกใส่จักหน่อยเด้อพี่น้อง โอ้ย เหี่ย เอาปลาแดกใส่จักครึ่งก่อน เพราะเจ๊แก้วมักแก่ปลาแดก เจ๊แก้วมักแก่ปลาแดกเนี่ย มาเด้อพี่น้องเด้อ ซุปบักเขือ โอ้ย ยายแก้วไปเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มากินดีบ้าง ยายแก้วไปเอาข้าวไรซ์เบอร์รี่มากินดีบ้างพี่น้อง อร่อย เนาะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ กระเทียมก็หัวหอมด้วย ไว้หมดนี้ ใช้มือโลด ใช้มือคลวดลงเลย ใส่มือคลวดลงเลยพี่น้อง ป้องปาย มาเด้อพี่น้องเด้อ ยายแก้วขอใช้มือเด้อ แซ่บ นานๆ ได้กินพี่น้อง โต๊ะ ห่าง หอม กระเทียม แซ่บ นะ สะระแหน่ก้านใหญ่ๆ น้อง คำใหญ่ๆ อร่อยมาก หอม ขออนุญาตใช้มือแล้วพี่น้องเด้อ เลือดหมู ติดตามกระเทียม เนาะ ข้าวเหนียวคุยจักบาทก่อน อร่อย แต่ว่าเผ็ดนะพี่น้อง เผ็ดซุปมะเขือ แล้วก็เอาน้ำพริกปลาแดกใส่มา มันจะเผ็ด อร่อย อร่อย อร่อยมาก นี่นะ เดี๋ยวแก้วจะกินข้าวเหนียวกับกล้วยจักคำเด้อพี่น้อง แก้เผ็ด อร่อยมาก อร่อย กล้วยกับข้าวเหนียวอร่อย บ่ทันได้อิ่มเด้อพี่น้อง เดี๋ยว ถ้าใครอยากติดไปดูก็ติดตามไปนู่นเด้อพี่น้องเด้อ ติดตามไปไลฟ์สดเพจเด้อ เดี๋ยวเจ๊แก้วไปไลฟ์สดเพจ เพจเจ๊แก้วก็ช่องแก้วตาพากินแชนแนลอะจ้ะ คันผู้ใดชอบคลิปนี้ คลิปกินกระต๊อกกระแจ๊กจังซี่ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายแก้วแหน่เด้อจ้า ยายแก้วจะได้ครบ 1,000 คนจ้า จะได้เปิดกล้องได้เนาะ จะได้ไลฟ์สดได้ คุยกับเพื่อนๆ ได้เนาะ ยายแก้วก็กราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเด้อจ้า ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามากดไลค์ กดติดตามให้ยายแก้ว ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจริญรุ่งเรืองด้วยอาชีพการงาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อ ที่ผู้เข้ามากดติดตามเด้อจ้า ผู้เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า ยายแก้วกราบขอบพระคุณเป็นอย่างงามเด้อจ้า ฮักทุกผู้ทุกคนเด้อ บ๊ายบาย ช่องยูทูบแก้วตาพากินแชนแนล แล้วก็เพจแก้วตาพากินแชนแนลคือกันจ้ะ เข้าไปติดตามให้ได้เด้อจ้า บ๊ายบาย